สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับแก้วอีกแล้ว คลิปนี้นะคะ ใครได้ดูชื่อคลิปคงจะรีบคลิก เอ๊ะมีใครรีบคลิกไหมนะคะ วันนี้นะคะแก้วจะมาพูดถึงใช้แล้วชอบนะคะ ซึ่งเดือนนี้เป็นเดือนมีนาคมแล้วนะคะ จะเป็นใช้แล้วชอบของเดือนมกรากับเดือนกุมภาที่ผ่านมาของแก้วนะคะ ซึ่งแก้วขอโทษจริง ๆ ที่เดือนมกราคมนะคะมกราคมนะคะ แก้วหายไปช่วงนั้นเรียนเยอะนิดหนึ่งนะคะ วันนี้แก้วเลยมีโอกาสมีเวลา มีการนั่งมีการเมาส์มอยเกิดขึ้นนะคะ ในวันนี้ก็เลยจะมาพูดถึง สิ่งที่ใช้แล้วชอบ 2 เดือนที่ผ่านมาของแก้วนะคะ มกรากุมภานะคะ 2 เดือนนี้รวมกันนะคะค่ะถ้ากล้องอาจจะขาวไปก็ต้องขอโทษด้วย เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้แก้วยังตั้งกล้องไม่เป็นคือซื้อกล้องมาใหม่ไงให้มันชัดขึ้นแต่ว่ามันก็ขาวอะ่ะแก้วก็เลยลดแสงลงมาไม่แน่ใจว่าลดหรือเปล่าเพราะว่าแดดมันส่องมาก็ถ้าขาวไปหรือว่าอะไรไปขอโทษด้วยนะคะ โอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรมั่งนะคะแรกนะคะเป็นที่เช็ดเครื่องสำอางนะคะ เป็นแบบน้ำนะก่อนหน้านี้แก้วชอบของ Biore ซึ่งนางหมดนะคะไม่ได้ไม่ชอบนางแต่ว่ามาเจอตัวนี้นะคะเป็นของ Botanic นะคะ Cleansing Solution 3 in 1 All Bright นะคะ สูตรขาวซึ่งแก้วใช้ได้เท่านี้แหละเพิ่งมาใช้หลังๆแล้วรู้สึกว่ามันเช็ดหน้าได้สะอาดดี แล้วมันก็หกง่ายไปนิดนึงแต่เช็ดแล้วหน้าสะอาด ราคาจะถูกกว่าไบโอเดอร์มานะคะ แต่ว่าเช็ดแล้วคุณสมบัติใกล้เคียงกันนะ แก้วว่าอันนี้คือส่วนตัวอันนี้ความรู้สึกแก้วเอง เพราะว่าแก้วก็มีตัวนั้นด้วยก็ชอบเหมือนกัน แต่ว่าตัวเนี้ยราคามันเบากว่า ถ้าใครที่อยากลองลองได้ แต่ว่ามันจะมีข้อเสียคือมันจะเป็นแบบฝาแบบนี้เลย คือมันหกง่ายมากเราต้องค่อยๆเทนะคะ กลิ่นแทบไม่มีไม่ค่อยมีกลิ่นนะ แล้วก็ตัวนี้เขาจะช่วยในเรื่องความขาวกระจ่างใสด้วยนะคะ แล้วก็ให้รูขุมขนกระชับเล็ก แล้วก็เช็ดทำความสะอาดผิวหน้าใช้กับสำลีนะคะ แก้วก็ชอบมากๆนะคะสำหรับเดือนที่ผ่านมาก็ใช้ตัวนี้นะ ต่อมานะคะเป็นสเปรย์น้ำแร่ที่หลายๆ คนคงชอบกันอยู่แล้ว แล้วแก้วก็ชอบนะคะ เป็น Oguma นะคะ คือใช้ได้ประมาณนี้แล้วเห็นไหมคือมันฉีดแล้วมันให้ความรู้สึกเย็นสบายนะคะ เวลาเราต้องการความเงาของใบหน้าขึ้นมาแบบเนี้ย คือทาลุคให้หน้า matte นะคะ ทา BB ให้หน้า matte CC ให้หน้า matte แล้วก็ พอฉีดไปอย่างเงี้ยหน้ามันจะเงาแล้วก็เย็นสดชื่นเวลาร้อนๆอย่างเงี้ยเหมาะมากๆ ถ้าใครอยากลองก็ลองดูได้นะสำหรับตัวนี้แก้วชอบ ต่อมานะคะเป็นกันแดดละกันเนาะกันแดดนะคะ เปลี่ยนใจนิดนึงเพราะว่าได้ test มาแล้วสักพักหนึ่งนะคะ แอบปลื้มตัวนี้นะคะ เป็น Nivea Sun Whitening Perfect Protect นะคะ Super Serum นะคะ SPF 50 นะคะ เป็นตัวนี้คือเขาจะเป็นกันแดดของ Nivea เนี่ยเขาบอกว่าบางเบาไร้สีก็จริงคือนางเบาแล้วก็นางไร้สีแล้ว นางหมดเหมือนจะหมดเร็วอ่ะ คือก็เลยต้องเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็ แก้วเป็นคนเป็นสาวค่อนข้างหน้ามันนะก็ชอบอะไรที่มันบางๆเบาๆอย่างเงี้ยพอทาไปแล้วมันก็รู้สึกเหมือนไม่ได้ทาอะไรอะ่ะแล้วมันก็กันแดดไงก็กันแดดเพราะว่าทั้งวันเราต้องแบบโปะเยอะอยู่แล้ววันวันหนึ่งนะคะก็รองพื้น CC base everything นะคะก็เลยอยากใช้อะไรที่บางเบาและอันนี้มันใช้โอเคนะคะสำหรับแก้วก็ใช้มาได้เดือน2เดือนแล้วแหละต่อมานะคะแก้วไม่รู้ว่าผิวหน้าแก้วคือดีขึ้นหรือเปล่าแต่ช่วงก่อนหน้านี้คือกลับไปบ้านนะก็เป็นช่วงดราม่าในชีวิตหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่บอกว่าโหแก้วทำไมปล่อยให้หน้าเยินอย่างนี้ จากนั้นเราได้ยินแม่เราพูดอย่างนี้ค่ะแก้วก็เลยมาร์กหน้าแทบทุกวันนะคะตอนช่วงนั้นนะคะก็ตัวนี้เป็นมาร์กที่ <laughs> ปลื้มแล้วก็ใช้แล้วชอบมากๆนะคะอันนี้เป็น My Beauty Diary นะคะอันนี้สูตรเขียวเป็นสูตรที่ชอบที่สุดสูตรแอปเปิลนะคะคือไม่อยากจะพูดว่าซื้อเยอะมากนะถ้าใครติดตามใน Instagram หรือว่าใน FanPage นะคะก็จะเห็นเวลามันมีโปร2ชิ้น2กล่อง166แก้วจะตุนแบบเยอะมากแก้วลองหลายสูตรนะคะลองสูตรสีเหลืองสีชมพูนะคะแต่ว่ามาตายรังสีเขียวนะคะเพราะมันรู้สึกมันเป็นสูตรให้ความชุ่มชื้นเนาะแล้วก็กระชับรูขุมขนผิวกระจ่างใสนะจริงๆแล้วมันคล้ายกันหมดแหละแต่คือ ความรู้สึกเวลามาร์กตัวสีเขียวแล้วหน้ามันดูนุ่มกว่าอันอื่นหรือเปล่าไม่แน่ใจคือแล้วแต่คนชอบนะแต่แก้วชอบสูตรนี้เรามาต่อกันที่เครื่องสำอางคือมีน้อยจริงๆอ่ะเพราะว่า ช่วงเดือนกุมภาเป็นเดือนสอบของแก้วใช่ไหมแล้วก็เดือนมกรานี่เรียนเยอะมากจะเน้นพวกทารองพื้นปกปิด <laughs> คือไม่ค่อยได้แต่งหน้าแต่ทารองพื้นก็งงปะวะ <laughs> โอเคก็คือไม่ค่อยได้แต่งหน้าแบบ ติดขนตาอะไรเงี้ยเขาเรียกแต่งหน้าแต่ทารองพื้นทุกวันเนี้ยเขาไม่เรียกว่าแต่งหน้าเขาเรียกว่าใสๆโอเคแค่ปกปิดนะคะก็รองพื้นที่ชอบนะคะก็คงจะรู้กันอะ พูดเยอะนิดหนึ่งนะคะเป็น Nars นะคะ All Day Luminous นะคะ Foundation ตัวใหม่ของเขาซึ่งสีมันได้มาเป็นสี Medium C ซึ่งสีค่อนข้างจะเข้มกว่าผิวแต่รู้สึกว่าเป็นรองพื้นที่ดีงามนะคะดีงามจริงๆนะคะมีหลายคนบอกไปซื้อเหมือนกันแบบน้องแก้วพี่ไปซื้อมาลองแล้วอย่างเงี้ยก็มีคนใช้ไม่ถูกอันนี้คือแก้วก็ต้องบอกว่าต้องเลือกกับตัวเองเนาะการเลือกรองพื้นอะไรเงี้ยเพราะว่าแก้วใช้แล้วหน้าเนียนมากแล้วแบบคุมมันได้โอเคเลยคือสำหรับผิวแก้วคือมันดีงามอะแต่สำหรับคนอื่นอย่างเงี้ยก็คือต้องไปลองเทสกันเองคือแก้วแนะนำในส่วนของแก้วที่ใช้แล้วความรู้สึกมันบอกแล้วก็เวลาส่องกระจกมันบอกอะไรเงี้ยนะคะก็เลยเป็นรองพื้นที่ชอบนะคะตัวนี้แล้วอันนี้สำหรับวันเบาๆใสๆลุคนี้คือใสๆเบาๆของแก้วนะคะก็ชอบเป็นตัวนี้เป็น CC ครีมนะคะ เป็นแบรนด์ของคนไทยเดี๋ยวคลิปรีวิวเนี่ยจะตามมานะคะก็เป็นแบรนด์ Agaligo นะคะเป็นแบรนด์ของคนไทยเป็น CC ครีมที่คุมมันนะคะแล้วก็ให้ความ matte นี่คือแต่งมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะคือรีวิวนางด้วยนะคะแต่ว่าหน้ายัง matte อยู่เมื่อกี้ฉีด ตัวสเปรย์น้ำแร่เข้าไปก็ยัง matte นะคะ คือดีดีมากแล้วก็เหมาะกับวันที่ไปเรียนหรือวันที่ ออกไปแค่แป๊บเดียวไม่ได้มีงานอะไร full แบบต้องจัดเต็มอะไรมากมายนะคะ คือนางเอาอยู่จริง หน้าตาเป็นแบบนี้ ราคาก็ 600 นิดๆนะคะ ใช้แล้วชอบนะคะ ต่อมานะคะ มาต่อกันที่คิ้วดีกว่านะคะ คิ้วคือมงกุฎของใบหน้านะคะ ใครไม่มีคิ้วยกมือขึ้น มีอ่ะ <laughs> แก้วมีเราเล่นนะคะ ก็เป็นคนมีคิ้วอยู่แล้วนะคะ แต่ใครที่ไม่มีก็แนะนำตัวนี้ เป็นลูกรักตัวใหม่นะคะ ลองมาจากน้องมิทีน คือน้องมิทีนก็ใช้บ่อยแล้วนะคะ เราก็เปลี่ยนลูกรักมั่งนะคะ อันนี้คล้ายกันนะคะ มิทีนคล้ายเขาหรือเขาคล้ายมิทีน อันนี้ไม่รู้นะจ๊ะ เป็น L'oreal นะคะ เป็นที่เขียนคิ้วนะคะ Super Liner นะคะ Design Pro นะคะ Designer Pro เขาจะเป็นแบบ 3 หัวนี่นะคะ ดูการใช้จริงคือมันจะมีขนคิ้วซ่อนอยู่ แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัว นี่ blend ให้ฟุ้งๆนะคะ ก็จะเป็นสีเบอร์น้ำตาลเข้มอ่ะ 02 อ่ะ เพราะว่าผมแก้วค่อนข้างเข้มก็เลยเขียนให้เข้มเท่ากับผมนะคะ ชอบมากๆก็คือใช้บ่อยมากตั้งแต่มีมานะคะ ก็ใช้แทบทุกวันเลยนะ เพราะมันแบบแท่งเดียวสามารถทุกอย่าง everything นะคะส่วนตานะคะ ไม่ค่อยได้ทำอะไรเลย ก็เลยไม่มี palette ตาที่ชอบช่วง 2 เดือนที่ผ่านมา แล้วก็จะมีเรื่องเล่านะคะ วันนั้นขอเล่านิดนึงคือแก้วอยากสวย คืออยากสวยยังไง คือ ก็ดัดขนตาไง ก็ดัดขนตาแล้วเดี๋ยวสังเกตนะคะ ดัดขนตาใช่ไหมก็ยืนดัดยืนดัดกำลังจะนั่งปุ๊บมือกระแทกปึ๊กดึงขนตาแก้วหายไป ทุกคนเห็นไหมขนตาข้างหน้าแก้วหายไป คือแก้วเขินมากแก้วไม่กล้าโพสใน FanPage ว่าแก้วดัดขนตาแล้วแก้วทำขนตาแก้วหายไป คือแบบมันหายไปเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย คือเพิ่งเกิดเมื่อไม่นานนี้เองมันหายไปอ่ะ ก็แบบเสียใจนิดนึงเราทำด้านสวยๆงามๆแต่ดัดขนตายังพลาดพลาดพลาด แล้วก็อุ้ยลืมพูดถึงแป้งนะคะ พูดถึงแป้งอันนี้คือใช้จนเวิร์นมากเลย เวิร์นนี่คือภาษาอะไรคะแก้ว งงเป็น Rimmel Stay Matte นะคะ สี Translucent นะ ก็จะเป็นแป้งโปร่งแสงแบบนี้คือดูได้จากสภาพคือ 2 เดือนใช้จริงๆ ใช้นานจริงๆนะคะ คือมันคุมมันได้โอเค คือแบบถ้า matte เจอ matte แล้วก็เจอเนี้ยคือดีงามมากนะคะ อยู่ทนอยู่ทนนะคะ ก็เลยชอบนะคะ ราคาถูกด้วย ต่อมานะคะ ปัดแก้มนะคะ แก้วจะปัดนิดหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ที่รู้สึกว่าทาบ่อยนะคะ เป็นของ Beauty Cottage นะคะ นี่แพ็กเกจเขาน่ารัก Beauty Cottage Sweet Lolita Blusher นะคะ สีที่แก้วใช้คือสี 01 นะคะ เป็นสีชมพู แบบนี้ นะที่ทาอยู่ที่แก้มคือมันไม่ออกมาคือใสๆชอบตรงที่มันเป็นตลับแบบเนี้ยอย่างเงี้ยแล้วคือการออกแบบเขาดีงามแล้วก็มีกระจกให้ ด้วยนะคะตัวลิปก็มีกระจกให้ก็เลยชอบนะคะโอเคค่ะก็อันสุดท้ายแล้วนะคะก็คือนี้เลยนะคะอันนี้เป็นของ Thefaceshop นะคะเป็นลิปมัน lip care cream นะคะเป็น shea butter นะคะก็อันนี้คือบ่อแบไปแล้วนะคะก็ใช้ดีมากๆชุ่มชื้นโอเคเลิศนะคะก็เลยไปซื้ออันใหม่มานะคะอันนี้คือได้มาจากทางแบรนด์แต่ว่าอันนี้ไปสอยมาเองนะคะไปอุดหนุนเขามานะราคา195 บาทนะแต่ใช้ได้นานมากคือรู้สึกว่าแก้วได้ตัวนี้มันนานมากแล้วคือพูดถึงหลายคลิปแล้วแล้วก็ยังคงใช้อยู่นะคะก็เลยชอบเพราะว่ามันให้ความชุ่มชื้นกับริมฝีปากได้ดีเลิศนะคะละครละกันเพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้ดูซีรีส์นะคะเดียวนะคะคือเรื่องแอบรักออนไลน์นะคะก็ใครอยู่ทีมบอสยกมือขึ้นนะคะแก้วนะคะอยู่ทีมพี่ปีเตอร์นะคือน่ารักมากนะคะหมากคิมก็น่ารักแต่ว่าปีเตอร์แอนก็น่ารักนะคะก็เป็นเรื่องละครที่แบบติดแล้วก็เว่นเวิร์ใน Facebook เยอะที่สุดเลยนะคะคือเว่นไปเหอะก็ชอบนะคะหลงรักนะคะเพราะว่าละครเขาสร้างมาดีอ่ะคือแบบมันแบบตรงกับปัจจุบันตรงกับตัวเองหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือแบบดูแล้วมันเพลินนะคะก็ชอบมากๆแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งตอนนี้ที่แบบกำลังชอบนะคะคือลมซ่อนรักก็ต่อจากแอบรักออนไลน์นี่แหละก็ณเดชน์นะณเดชน์แต้วนะคะก็ชอบมากนะคะก็เพิ่งเริ่มดูยังไม่ได้ถึงขั้นคลั่งเท่าบอสแต่ก็เริ่มแล้วแหละนิดนึงเพราะว่าแบลลี่หล่อมากเลยเนาะคือแบบหล่อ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 ลืมอ่ะก็หมดแล้วส่วนเพลงที่ชอบก็จะเป็นเพลง ขอแบบอินเตอร์นิดนึงนะคะคือแก้วอ่ะอยากดูเรื่อง Fifty Shades of Grey มากนะคะมีคริสเตียนเกรย์นะซึ่ง อดดูไม่ได้ดูคือ กลัวไปหื่นในโรง แต่ว่ามันเพลงหนึ่งของเขาคือเพลงเขาเพราะมากนะคะ Love Me Like You Do หลายคนคงชอบฟินรู้สึกเป็นนางเอกรู้สึกโดนแซ่ฟาดอะไรอย่างนี้นะคะก็เป็นเพลงที่ชอบมากๆคือช่วงที่ผ่านมาก็ถึงจะเรียนหนักยังไงแก้วก็มีเวลาเว่นเวิร์กับละครแล้วก็เพลงนะคะก็ประมาณนี้ ก็หมดแล้วนะสำหรับเดือนนี้สิ่งที่ชอบก็มีประมาณนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วก็กดเม้นต์เป็นกำลังใจให้แก้วทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะถ้าไม่มีคนดูไม่มีคนพูดคุยนะคะแก้วก็มานั่งพูดคนเดียวมันเหงานะคะก็ เม้นต์ข้างล่างพูดคุยกันได้นะคะ พูดมานานแล้วคือพูดเกือบ20 นาทีแล้วอ่ะวันนี้ลากันไปเท่านี้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดไลค์เป็นกำลังใจเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจใครเพิ่งเข้ามาก็สับตะไคร้นะคะโอเควันนี้ไปแล้วค่ะขอบคุณที่รับชมจนถึงตอนนี้นะคะจนถึงตอนนี้นะโอเคนะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย